ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง 4-5 โมงครับ แดดร่มลมตกครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดก็บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด กสิทายงัวแม่ลูกครับ ไปปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้าครับลดราคาเด้อพี่น้องเด้อ19,900ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเบิ่งลูกสาวครับงามงามครับพี่น้อง ครับหนังหนาดี ที่เขามาเล่นน้ำเฮาครับ ครับจับได้ใบได้ครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเคียงดีหูดี เรื่องน้ำแต่น้ำลางย้อนโอนตนดีดี5 เดือน 6 เดือนครับ น้ำนมดีครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเบือเรื่องนะครับ ครับ ครับพี่น้อง ลดราคา ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ วันนี้เอามาปล่อยกินหญ้าเลยฟังสาทางนี้นะครับ มาอยู่ทางฟังทางเหนือครับ พอได้เลี้ยมอยู่ครับนี่หญ้ารูซี่ พอได้กินได้เลี้ยมอยู่แต่ฟังปุ่นมันแปลนแล้วครับ มาไว้ทางพี่ครับ แม่ความสูง130บวกลบนะครับลูกตัวที่สอง รับประกันแข้งขาขาทกขาถอน รับประกัน15 มื้อครับนี่ เบิ่งเลยครับ นาเลี้ยงนาเก็บครับว่าบ้านๆเฮานี่ครับ กินดีดีกินหญ้าดีครับปากแง่ๆเลยครับ นี่เบิ่งเลยครับ สีเหลืองเม็ดข้าวเปียกครับ สีหน้านวลครับ สำคัญว่าให้ลูกดีพี่น้องนี่ ต้องสี่ละไปไว้ครับ แม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง สงสัย อาจจะซื้อสองได้สามก็ได้ครับ เอาลูกมันก็ยิ่งแล้วไหมครับ แข้งขาดีเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยเด้อครับ เต้านมดีดีครับนมแหลมปิ้นเล็ดดีดี นมตีบ่มีติงเลยเด้อพี่น้องเด้อหางยาวดีครับหางลามดีครับ หญ้าดี ได้เครื่องดำแดงครับเครื่องอมเด้อพี่น้องครับ เอาละเบิ่งครับงามๆครับ19,900ครับ พร้อมส่งให้ฟรีตัวอีสานครับนี่ครับเบิ่งเลยครับตะลูกคุมแล้วครับลูกมันงามครับ เนี่ยหนังดีหนังอยู่ปูดดีครับ ทรงลูกดีครับน้ำนมดี นี่เบิ่งเลยครับ เลี้ยงง่ายอยู่แล้วครับบ่ว่างแว่งหรอกบ่ดื้อครับ จับได้บายได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย นั่นแหละ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวครับจัก4 นาที5 นาทีครับคลิปพิเศษเด้อพี่น้อง ไปคลิปมื้ออื่นเช้าครับตี 5ด่วนๆเลยครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ 19,900ครับ ครับ บรรยากาศดีครับ5 โมง4 โมงแลงครับ บรรยากาศ ใกล้สิออกพรรษา เป็นฟ้ามืดฟ้ามัวครับ บ่แม่นหมอกคือมันสิแม่นฝนมาก็บ่รู้ครับ หนาวทั้งฝนล่ะผมว่า ครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายกินง่ายโพดนะ โอ้ยแต่มันสำบายเขาแล้วนี่ปล่อยโลดพี่น้องนี่สำบายโพดเอาปล่อยเลย ต้องไปห่วงมันดอกปล่อยเลย นี่ เมื่อเลี้ยงง่ายกินง่าย สำบายบ่เด้นี่ บ่ฟุดบ่ฟัดครับ ท้ายก็บ่แหลมปานใดดอกครับ ท้ายก็ถือว่าบานดีอยู่เปิดดีอยู่ครับ ลูกกินนมอยู่ก็ธรรมดาครับ ลองลูกเซานมเบิ่งในแปลง มันสิเป็นตัวใหม่แล้วครับอ้วนตัวครับเฮา ครับ ลูกนี่นะประมาณคัก ผู้ใดมาเห็นก็มาถามอยากแยกกับลูก แยกบ่ได้ดอกครับคร้านแยกแล้วแยกบ่ได้ก็บ่แล้วบ่จบเดี๋ยวตนศาสตร์ ฮ้องหากันอยู่ว่าซั่น ยังลำบาก ไปส่งคนละทิศละแดนลางเทื่อก็ได้ ตัวหนึ่งไปป่าจีนตัวหนึ่งไปนครพนมนี่มันคนละฝั่งกันเลยครับคนละชายแดนเลย ก็เลยโอ้ยบ่ไหวครับลางเทื่อก็ได้ล้า เหนื่อยทั้งขึ้นนำงัวทั้งเหลือตนงัวทั้งแล่นรถก็ล้า เป็นได้แล่นสองเที่ยว ลางเที่ยอาจสิเที่ยวเดียวจบ บางที่แยกไปแล้วจั่งซี้เราตกตัดสินใจแยกแล้วจั่งซี้ยามเว็นน่ะ กลับมาโทรมาบัดนี้ ใกล้ๆเนี่ย ร้อยเอ็ดเนี่ยใกล้ๆเนี่ย10 โลเนี่ย แต่ว่าแยกให้เพิ่นแล้วจั่งซี้ปลายจีนแล้วจั่งซี้กับนครพนมจั่งซี้แล้วยามแลงโทรมา อยู่ไสถามอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย10 โลเนี่ยครับ อยากได้ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย ผมทำใจลำบากคักเลยเนี่ยลางเทื่อคันแม่นบ่มีสัจจะ คำเว้าเนี่ยเอา แม่นบ่ไปเด้ครับทั้งไกลทั้งล้าทั้งบ่เหลือหยังน้ำมันกินเบิด ต้องให้ เอาใกล้ๆเอาง่ายๆสำบายแล้วเราก็ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยพร้อมก็บ่ล้า แต่เราก็ถือสัจจะคำมั่นสัญญาครับก็ได้เว้ากันแล้ว คือให้ผู้นั้นครับคันบ่มีสัจจะก็บ่ได้ครับ นั่นล่ะ เราค้าขายครับ ถ้าเป็นผู้อื่นน่ะผมท้าเลยผมสิบอกเลยว่า โอ๊ยเขาบ่แล่นให้ง่ายดอกครับ งัวตัวเดียวสิแล่นฮอดพู้นฮอด500 600 โล ครับคิดว่าจั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวใกล้ๆนี่แหม5 โล 10 โลนี่แหม ถามกันเอาไปหยังคือบ่โทรแต่เช้าเด้อผมก็เลิกงานก็เห็นคลิปกันว่าอ้าว ก็ ทำใจลำบากครับพี่น้องเสียดายอยู่ลางเทื่อก็ได้ นี่แหละเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ก็เฮาก็คือว่าล่ะเฮาก็ขายก็คือเปิดโลกกว้างอะครับ ก็คือว่าให้ผู้โทรก่อนก็ให้ก่อนผู้นั้นล่ะครับ ปฏิเสธบ่ได้อะครับแค่นั้นล่ะ คันใจบ่มีสัจจะบ่มีคำมั่นสัญญาก็คือนั่นล่ะ ผมเนี่ยโอ๊ย คันผมได้เว้าแล้วคือเว้าครับ บ่มีคืนคำอะ ครับ จังหวัดเลยก็ไปมาแล้วครับเพชรบูรณ์ก็ไปมาแล้วก็ว่าสิให้ก็คือให้ก็สิว่าสิไปก็คือไปครับพี่น้อง นั่นแหละ เอาบอกให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ มันมีหลายเหตุการณ์หลายกรณีครับ เกี่ยวกับลำบากอยู่ในกายในใจแล่นไกลหลายก็เลย มันได้โคโมได้โจโก้ให้แล้วนี่บ่เหลือหยังเนี่ยน้ำมันกินเบิดจังซี่แหมลาซื้อแหมลางเที่ยก็เลย นั่นแหละ พยายามก็อยากให้ลูกค้าได้ใกล้ๆบ้านเฮาจั่งซี้ก็ง่ายๆสบายๆอยู่ สิบ่ได้ล้ารถ งัวก็สิบ่ได้ล้า บอกให้ฟังครับพี่น้อง เหนื่อย เลยบ่นไปซื่อดอก ครับ ปฏิเสธบ่ได้ครับ คันได้รับปากแล้วครับ 19,900พี่น้อง เอาเลยครับนี่เนี่ยสัญลักษณ์ผมก็คือผู้ใดกดโทรก่อนได้ก่อนล่ะครับบ่มีคืนคำครับ ไกลปานใดก็แล่นครับนั่นล่ะ อ่ะก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มด้วยครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ ครับเบิ่งไปนะครับเพื่อความบันเทิงครับมักก็โทรหาครับผมอ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับ